ภัยเงียบของชีวิตคู่อีกช่องทางหนึ่งเนาะ ภัยเงียบของชีวิตคู่อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือโทรศัพท์ โทรศัพท์ที่เราเล่น โทรศัพท์ที่เราใช้ซุมื้อนี้แหละ หลายหลายคนก็ไผก็ต้องมีโทรศัพท์ หลายหลายคนก็ชอบเล่นแม่นบ่ ชอบเล่น เอ่อ บ่รู้ว่าเบิ่งหยังแหล้ว ได้โทรศัพท์มาก้มเคลียร์ ก้มใส่อยู่หั้นล่ะ พอว่างแหน่บ่ได้ บางคนก็เล่น บางคนก็เล่นมีประโยชน์ บางคนก็เล่นแล้วก็เฮ็ดให้ อ่า ครอบครัวมีปัญหาแตกแยกกันก็บ่อึดพี่น้อง เอ้อ เป็นนำหยัง มันเป็นนำโทรศัพท์ โทรศัพท์บ่ดีบ่ อันนี้ก็ อันนี้ก็บ่รู้ แต่ว่ามันก็เป็นตัวเชื่อม เชื่อมโยงให้ความร้าวฉานให้ครอบครัวเกิดขึ้นได้ อ่า เป็นหยังคือว่าแนวนั้น ก็คือครอบครัวครอบครัวนี้ล่ะ ผู้สิเล่าให้ฟัง ครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็เป็นครอบครัวที่แบบว่าดูภายนอก ตาม ตามที่คนเห็น ก็เป็นครอบครัวที่แบบดูมีความสุขดีอยู่นะ บ่มีปัญหา บ่ค่อยมีปากเสียงกัน เป มีครอบครัวที่แบบ เป็นครอบครัวที่แบบว่า เออ ดูแบบเงียบเงียบ เอ่อ บ่ บ่มีปากเสียง บ่ค่อยมีเรื่องราวอิหยังให้คนแบบนินทาดอก อืม แต่ว่ามันก็มีภัยเงียบอยู่ภายในซึ่งคนบ่รู้ อ่า ภัยนั้นก็คือแบบโทรศัพท์เป็นตัวนำพา เออ โทรศัพท์เป็นตัวนำพา เรือนไผก็ต้องมีล่ะโทรศัพท์ เอ่อ ขนาดรุ่นพ่อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ยังเล่นแม่นบ่ อา ได้โทรศัพท์คนละเครื่องคนละมุมเล่นเคลียร์ จักแม่นเว้ากับไผแหน่ จักแม่นแชตหาไผแหน่ จักแม่นคุยกับไผแหน่ในโทรศัพท์ อันนี้ก็บ่รู้ ถ้าเราบ่เข้าไปอ่าน ถ้าเราแบบไปเบิ่ง ไปเบิ่งระหว่างผัวเมีย บางครั้งเพิ่นก็บ่เป็น เพิ่นก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลเดะ เพิ่นก็บ่อยากให้เบิ่งดอก โทรศัพท์บ่อยากให้อ่านแบบว่า เอ่อ คือแบบบ่อยากเปิดเผยนะ ระหว่างผัวเมียนี่ ถ้าถามว่าบ่มีดอกของข้อย โอ๊ย ข้อยอยากเบิ่งก็เบิ่งผัว อ่า อันนี้มันก็ชีวิตคู่ของไผของมันเนาะ แต่บางคนนี่คือแค่ไปจับโทรศัพท์เพิ่นนี่เพิ่นก็วือ เพิ่นก็ร้าย บ่พอใจก็บ่อึด มีเด้อกรณีนี้อย่าสิว่าบ่มี ก็บ่รู้ว่าเหตุผลหยังเพิ่นจั่งบ่อยากให้ อ่า เมียน่ะจับ หรือว่าผัวนั่นเล่น หรือว่าผัวนั่นเห็น อ่า การแชตการคุยในโทรศัพท์ ถ้าบ่มีความลับคนก็สิบ่ปิดบังดอกแม่นบ่ล่ะ อ่า ก็ได้โทรศัพท์ ผัวเมียได้โทรศัพท์คนละมุม เคลียร์ไปเคลียร์มา เคลียร์ไปเคลียร์มา เคลียร์อยู่ดีดีเมียเสียไปบ่รู้เมื่อ อ้าว เคลียร์ไปเคลียร์มาเล่นโทรศัพท์ เมียเสียบ่รู้เมื่อบาดนี้ เสียไปไส แรกแรกเนาะ แรกแรกเมียว่า เออ ข้อยสิไปตลาด ไปตัวเมืองก่อน ไปหาซื้อของใช้ส่วนตัว เมียก็ไปเช้าค่ำจั่งมา ครั้งแรกที่เมียไปเนาะ ค่ำจั่งมา บัดนี้กลับมาผัวก็เลยถามว่า เออ ไปไสมา ไปตลาดจั่งใดคือไปคักแท้ ไปซื้ออิหยัง ไปหาบเอาอยู่บ่ เมียว่า ผัวว่า เจ้าไปผลิตเอาบ่ คือมาจนค่ำจนมืด ก็บ่มาจนค่ำไปแต่เช้า เออ ก็ อ่า ครั้งแรกก็แล้วแล้วไปเนาะ บัดนี้ครั้งที่สอง อาทิตย์ อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สองก็ไปอีก ไปบัดนี้เมียนั่นได้ถือถุงน้อยน้อยถุงหนึ่งไปนำ อือ ถุงหนึ่ง คันแม่นใส่เสื้อผ้าใส่ของก็สิบ่เกินสามชุดหรอก เพิ่นก็ถือถุงไปนำ เออ ไป ก็ ก็เห็นอยู่ว่าเมียนั่นไปก็บ่ได้ถามว่าได้ถุงหยังไป ก็บอกแต่ว่า เออ สิไปเข้าไปเมืองไปซื้อของอีกก่อน ไปซื้อของใช้ อ่า ก็ไป บัดนี้เมียไปแต่เช้า บัดนี้เมียบ่กลับมา เมียบ่กลับมา เมียบ่กลับมาก็ผัวก็โทรหานำว่า เอ้า จนค่ำจนมืดแล้วคือบ่มา คือบ่ อันนั้นทันกลับอยู่ เมียว่า มื้ออื่นเด้อจั่งสิกลับ มื้ออื่นจั่งสิกลับ ตอนนี้อยู่บ้านหมู่ อยู่บ้านเพื่อน มื้ออื่นพู้นดอกจั่งสิกลับ ก็บอกแค่นั้นแล้วก็วางสายไป บอกแค่ว่ามื้ออื่นจั่งสิกลับ ก็วางสายไปเนาะ ผัวก็ว่า เอ้า มันจั่งใด ผัวก็สงสัยอยู่ แต่ว่าผัวก็บ่ได้โทรกลับหรือว่าเว้าอิหยังดอก ก็ว่าแค่สงสัยว่า เอ้า อยู่บ้านเพื่อนก็อยู่บ้านเพื่อน ก็แล้วไป บัดนี้ยามมื้อเช้าฝ่ายเมียโทรมาว่า โทรมาหาผัวว่า บ่ต้อง บ่ต้องตามหา บ่ต้องโทร บ่ต้องโทรเด้อ บ่ต้องโทรมาเบอร์นี้อีก บ่ต้องตามหา ระหว่างเจ้ากับข้อยจบกัน ต่างคนต่างอยู่ ตอนนี้ข้อยสิอยู่กับ อั่น แฟนใหม่ อยู่กับคนใหม่ สิไปใช้ชีวิตอยู่กับคนใหม่ เมียโทรมาแบบนี้ โทรมาเว้าจั่งซี้เนาะ ผัวก็งง เอ้า แม่นหยัง มันเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี ผัวก็เทิงงงแล้วก็ตกใจเนาะ ว่าเอ้า มันเกิดอิหยังขึ้น แล้วก็ถามว่าแม่นเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ไส อยู่เรือนไผ เออ เป็นหยังคือเว้าแนวนี้ เว้าแปลกแปลก แม่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเนาะ ผัวก็ ผัวก็จนแบบบ่อยากเชื่อนั่นล่ะ เมียก็บอก เมียก็ว่าเอาตามนั้นบ่ต้องถามมาก คือต่างคนต่างอยู่ เจ้ามักไผเจ้าก็เอา ตอนนี้ข้อยอยู่กับผู้ใหม่แล้ว แล้วเมียก็วางสายไปเลย วางสายไปบัดนี้ผัวก็บ่สบายใจ ก็ยัง ก็ยัง ก็ยังบ่ทันอยากเชื่อเมีย เพราะว่าก็บ่ได้ผิดได้เถียงกัน อ่า เป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าใหญ่ที่จะแบบว่า เออ มีปมแบบว่า เออ เมียเครียด เมีย อ่า ใจร้าย บ่อยู่บ้าน แบบว่า เออ เว้าซื่อซื่อจั่งซี้เนาะ มันก็บ่มีประเด็นเนาะ ผัวก็บ่รู้ว่าสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะ ก็เลยไปหาพ่อแม่ ไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ไปหาพ่อแม่เมียนั่นว่า เมียนั่นโทรมา โทรมาหาแล้วเว้าแบบนี้ เออ บอกว่า เออ เมียโทรมาว่าเว้าแบบนี้ เพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่กับผู้ใหม่แล้ว เพิ่นบอก อั่น ข้อยว่าคันมักไผชอบไผก็ให้เอาโลด บ่ต้องท่า บ่ต้อง บ่ต้องสนใจ บ่ต้องสนใจกับ กับ กับเมียอีกจั่งซี้นะ บ่ให้สนใจกับเมียอีกจั่งซี้ ต่างคนต่าง เอ่อ เลือกเส้นทางของเจ้าของไปเลยว่าซั้น ลูกเขยก็ว่า แม่ก็ว่า พ่อแม่ก็ว่า เอ้า มันคือเว้าจั่งซั้น หรือสูผิดเถียงอิหยังกัน ทะเลาะกันบ่ มีเรื่องอิหยังกัน มันเครียดหรือว่าบ่พอใจแล้ว มันก็เลยเว้า ตอนที่อารมณ์ อารมณ์ชั่ววูบบ่ พ่อแม่ก็ว่าเนาะ พ่อแม่ก็ว่า อ่า ลูก ลูกเขยก็ยืนยันว่าบ่ได้ผิดเถียงกันเลย แล้วก็บ่ได้มีอิหยังกันแบบว่า พอที่จะให้เมียออกจากว่า จากบ้านไปอยู่บ้านคนอื่นจั่งซี้เนาะ ก็ต่างคนก็ต่างอยู่ปกติ ใช้ชีวิตปกติ ผัวว่าข้อยก็บ่เข้าใจ ผัวว่า บัดทีนี้พ่อแม่ก็ว่าเอาจั่งซี้ เดี๋ยวสิโทรหามันเบิ่ง สิโทรถามเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด มันค่อยเว้าแบบนี้ มันค่อยโทรมาแล้วเว้าแบบนี้เนาะ พ่อ พ่อกับแม่ก็เลยโทร แม่นั่นเป็นคนโทร เปิดลำโพงเนาะ เปิดลำโพงโทรศัพท์ คืออยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่ บัดนี้พอ พอแม่โทรไป เมียก็รับเดะ เออ ลูกสาวก็รับว่า ลูกสาวก็รับ แม่ก็ถามว่า ตอนนี้นั่นโตอยู่ไส ตอนนี้อยู่ไส คือบ่อยู่บ้านอยู่เรือนเจ้าของ ตอนนี้อยู่ไสเฮ็ดหยังอยู่ พ่อแม่ แม่ก็ถามเนาะ ก็เปิดลำโพงก็ฟังนำกัน บัดนี้ลูก ลูกสาวก็ว่า ตอนนี้ อั่น อั่น หนูอยู่บ้าน หนูบ่อยู่บ้านเพื่อน เพื่อนหรือผัวใหม่ แม่ก็ถามแบบนี้เลย เพราะว่าลูกเขยก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะ บอกมา มึงอย่าสิเป็นตั๋ว อย่าสิเป็นคนจั่งซี้ อย่าสิเป็นคนแนวนี้ บอกมาว่ามึงอยู่ไสเฮ็ดหยังอยู่ แม่ก็ถามเนาะ ด้วยความเป็นแม่ก็เป็นห่วง แล้วก็ เอ่อ ใช้คำก็ อั่น ก็สิกูกูมึงมึงว่าซั้นเถาะ พ่อแม่เว้าด้วยความเป็นห่วงก็แบบว่าก็ใจร้ายแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดคือเป็นแนวนี้ มันเป็นคือลูกเขยเว้าอีหลีบ่จั่งซี้เนาะ เลาก็บ่ทันเชื่อคักหรอกว่าลูกเขยเว้าน่ะมันจริงบ่จั่งซี้ เลาก็คิดว่าใส่ร้ายลูกเลาเนาะ บัดนี้ลูกก็ว่า อ่า ตอนนี้น่ะหนูอยู่บ้านเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ เป็นหยังอยู่บ่อยู่เรือนเจ้าของ แม่ก็ว่าเป็นหยังบ่อยู่เรือนเจ้าของ เป็นหยังคือไปอยู่เรือนคนอื่น แล้วผัวเจ้าของก็มีเป็น อยู่ทั้งคนนี่ เป็นหยังคือไปอยู่คนอื่น แล้วถ้าเกิดเขารู้เขาสิเสียใจส่ำใด แม่ก็ว่าเนาะ เออ โตไปอยู่กับผู้ชายจั่งซี้มันบ่ถูกต้อง โตเฮ็ดบ่ถูกเนาะ โตเฮ็ดบ่ถูกเดะ แม่ก็ว่า บ่ต้องเว้าเรื่องผัว ลูกสาวก็ว่าบ่ต้องเว้าเรื่องผัว บ่ต้องพูดถึงมันอีก ลูกสาวว่า ตอนนี้ลูกอยู่กับ อ่า ผู้ชายคนใหม่แล้วอยู่กับแฟนใหม่ ลูกตัดสินใจแล้ว ชีวิตของลูก อนาคตของลูก ลูกเลือกเอง ลูกสาวก็บอกกับพ่อแม่แบบนี้เนาะว่าลูกเลือกเอง ลูกสิมาเริ่มต้นกับคนใหม่ แล้วก็ไปใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับคนใหม่ อ่า ส่วนผัวเก่าน่ะ ก็คือว่าจบกัน เขามักไผก็ให้เขาเอา เขาอยากสิไปอยู่กับไผก็ให้เขาไป คือต่างคนต่างอยู่แล้ว ต่างคนต่างไป ลูกสาวก็ยืนยันชัดเจนนะ บอกชัดเจน พ่อแม่ว่า บอกชัดเจนว่าเลิกกับผัวเก่า คือข้อยสิไปอยู่กับผัวใหม่ อ่า คือว่าชีวิตข้อย ข้อยเลือกเอง ก็บอกแม่มาแบบนี้ พ่อก็นั่งฟังอยู่เนาะ พ่อก็ว่า โอ๊ย คือชั่วแท้น้อลูก คือรู้ว่าผัวคนใหม่เขาสิรักสิดีลูก สิดีกับลูกเท่ากับคนเก่า อยู่กันมาตั้งหลายปีเจ้าคือตัดสินใจแบบนั้น หรือว่ามีเรื่องราวหยังที่บ่พอใจผิดเถียงกันบ่ คือ คือตัดสินใจไปอยู่จั่งซั้น พ่อก็ พ่อก็เว้าเนาะ เออ ลูกก็ว่า เออ อิหยังก็ช่างลูกเลือกแล้ว อิหยังก็ช่างมันอยู่ในใจลูกนี่ล่ะ ลูกเลือก ลูกขอเลือก เลือก อ่า อนาคตเจ้าของ ลูกขอเลือกว่าลูกสิอยู่กับไผ อ่า ลูกสิไปอยู่ไสลูกขอเลือกเอง คนอื่นบ่รู้หรอก บ่รู้ความจริง บ่รู้เรื่องภายในนำลูกหรอก เออ ก็บอกพ่อแม่ว่าแบบนี้ คือยืนยันว่าสิไป บัดนี้ก็พอเว้าจั่งซี้แล้ว อ่า ลูกสาวก็วางสายไป ลูกสาวก็วางสายไป วางสายแม่ไป อ่า บัดนี้พอเฒ่าแม่เฒ่าก็หันมาหาลูกเขยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สิช่วยจั่งใดล่ะ เพราะว่าลูกสาวเลาก็ไปแล้ว เออ พ่อแม่ก็บ่ได้ว่าสิอยากให้ลูกแตกแยกมีปัญหาครอบครัวกันเนาะ แต่ว่าก็ดีแหน่ มันก็ไปง่ายก็ตรงที่ว่า อ่า บ่มีลูกนำกัน ก็อยู่กันมาสามปีเดะ บ่มีลูกนำกัน ก็อยู่กันผัวเมียกันมาเรื่อยเรื่อยโดยที่ว่าบ่มีลูกก็ใช้ชีวิตคือกันกับผัวเมียอื่นอื่นนั่นล่ะ บัดทีนี้ อ่า พ่อแม่ก็ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะลูก มันก็ตัดสินใจผู้มันไปมันก็ไปแล้ว สิให้พ่อแม่เฮ็ดจั่งใด ก็ตามที่เว้านั่นล่ะลูก ก็ตามที่มันเว้าตามที่เขาบอกมา คันว่าโตมักรักคนอื่นชอบกับคนอื่นแล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ซะ เฮ็ดจั่งใดล่ะมันก็ไปแล้ว มันก็ห้ามเขาบ่ได้ มันก็เป็นการตัดสินใจของเขาเองเนาะ พ่อแม่ก็ว่า ก็ได้แต่ปลอบใจลูกเขยว่าให้เจ้า เอ่อ ทำใจ ถ้าก็ทำใจแล้วเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันก็บ่มีไผอยากให้เกิดเรื่องราวนี้ พ่อแม่ก็ช่วยเจ้าบ่ได้เนาะ ก็ปลอบใจลูกเขยอยู่กันมาสามปีบ่มีลูก แต่ก็บ่รู้ บ่มีไผรู้ แล้วพ่อแม่ก็บ่รู้ว่าปัญหาครอบครัวของเขาน่ะ เขาเคยมีเรื่องราวหรือว่าเรื่องที่บ่เข้าใจหรือว่าเรื่องที่มัน มันบ่ลง บ่ลงตัวนั่นนะ ที่เฮ็ดให้อยู่นำกันบ่ได้นั่นนะ ก็บ่รู้คือกันว่าเรื่องหยัง เพราะเขาก็บ่บอก เพราะเขาก็บ่เว้า บ่มีฝ่ายใดเปิดปากเล่าถึงปัญหาครอบครัว แต่ว่าลูกสาวเลาก็ถิ้มลูกเขยไปแบบ ไปแบบ เอ่อ คาดบ่ถึงอะ ไปแบบคาดบ่ถึงเลย อืม บาดผัวก็งง พ่อแม่ก็บ่เข้าใจ งงคือกัน ก็บ่รู้ว่าสิช่วยแก้ปัญหาลูกจั่งใดเนาะ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นตาม อ่า จั่งใดล่ะเขาเอิ้น ตาม อ่า ยถากรรมไป เออ ลูกเขยเลาก็ ก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ตามประสาของเลาเนี่ย ลูกเขยก็ดี พ่อแม่ก็ช่วยหยังบ่ได้ เมียก็ไปอาดลาด นี่ล่ะคือปัญหาภัยเงียบของโทรศัพท์ หลายหลายคนก็สิคิดอยู่ว่า หลายหลายคน บางคนเข้ามาฟังคลิปนี้ก็สิว่ามันบ่เกี่ยวกับโทรศัพท์ มันขึ้นอยู่กับใจคน อันนี้ภู ภูบ่เถียงเลยก็ภูก็บ่ได้บอกว่ามันเป็นความผิดของโทรศัพท์ แต่ถ้าเราบ่ โทรศัพท์มันแค่ตัวเชื่อมโยงคนเข้าหากัน แต่ว่าคนเล่น ใจเรา ถ้าเราใจนิ่ง ถ้าเราบ่วอกแวก มันก็บ่มี อั่น เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยล่ะก็ใช้พิจารณา อ่า เอาว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นนำคนหรือเป็นนำหยัง เออ ถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หรือว่ามันมีเรื่องภายในที่ยากที่จะรับได้ แล้วก็ต้องเลิกต้องร้างต้องปะกันเนาะ ระหว่างครอบครัวทุกคน อันนี้ก็เป็นครอบครัวที่แตกแยกเพราะโทรศัพท์ เพราะเล่นโทรศัพท์ อ่า ทุกคน ถ้าถามว่ามันสิมีอยู่บ่เรื่องนี้มันจริงบ่ ทุ เออ ภูเห็นหลายแรง ภูเห็นหลายแรงระหว่างผัวเมียเลิกกันเพราะโทรศัพท์ บางคนคุยกันไปคุยกันมาผัวจับได้ เอ้า บางคนนะคุยไปคุยมาเมียมาเห็น ผิดกันเป็นเรื่องราวบักใหญ่ ได้ร้างได้ปะได้เลิกกันก็หลายเด้อ แต่บางคนก็คุยอยู่แต่ว่าผัวบ่รู้ก็ไปแบบเงียบเงียบ ถิ้มผัวไปเงียบเงียบนี่ก็มี เหมือนกับเรื่องที่ภูเล่าเนี่ย เอ่อ เหมือนกับเรื่องที่ภูเล่าเนี่ย แต่ว่าภูสิบ่ขอเปิดเผยหรอกว่าเพิ่น เพิ่นชื่อหยัง เออ เพิ่นชื่อหยัง เพิ่นอยู่ไส เอาแค่ว่ามาเล่าสู่กันฟังก็พอ คนเราทุกคนก็สิรู้อยู่ดอกว่า เออ ยุคนี้สมัยนี้ เทคโนโลยีมันทันสมัย อ่า อยู่กันคนละมุมประเทศ อยู่คนละประเทศโทรหากันได้เฉย เว้ากันเห็นหน้าเห็นตา นี่ล่ะทุกคน นี่ล่ะ อืม การสื่อสาร ความสะดวกสบาย มันก็เลยก่อเกิดให้ความง่าย เอ่อ ก่อเกิดให้ความแตกแยกระหว่างครอบครัว บางคนก็แค่มีปัญหา แต่บางคนก็เลิกกันจริงๆก็บ่อึด เพราะโทรศัพท์ เรื่องนี้ก็เล่าเพื่อเป็น อ่า อุทาหรณ์ เล่ามา เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็คติเตือนใจ การที่เราสิเฮ็ดหยังก็ระมัดระวัง บ่ แต่ว่าเรื่องหยังก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล่ะ หรือขึ้น ขึ้นอยู่กับใจเรา ขึ้นอยู่นำใจเรา เออ ถ้าเราใจนิ่ง ถ้าเรา อ่า จั่งใดอะ ใจนิ่ง เอ่อ รักจริง มั่นคง มันก็บ่มีหยังที่จะมา เอ่อ เฮ็ดให้เราน่ะ เอ่อ หันเหไปทางอื่นได้ มันขึ้นอยู่กับใจเจ้าของ อ่า ถ้าถามว่าโทรศัพท์สมัยนี้นะ มันแค่ตัวเชื่อม ตัวเชื่อมคนเข้าหากันเอง สรุปก็คือมันก็เพราะคนเรานี่แหละ มันเพราะตัวเรา เพราะใจเราทั้งนั้น เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องคะ เว้าไปก็ยาว เรื่องราวนี้ก็มาเล่าพอให้เป็นแนวทางเป็นอุทาหรณ์เด้อ อ่า เป็นอุทาหรณ์ เป็นแนวทาง เป็นข้อคิดดีๆเนาะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ และก็กำลังใจ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ